อยู่กับคนอวดเก่งให้แกล้งโง่ อยู่กับคนขี้โม้ให้แกล้งใบ้ อยู่กับคนพูดมากให้แกล้งตาย อยู่กับคนปากไวให้แกล้งลืม คนพูดเขาพูดแบบไม่คิด คนฟังจะเก็บมาคิดมากทำไมเล่า พูดดีมีเนื้อหาให้เก็บคิด พูดไม่คิดมีแต่น้ำแค่ฟังไว้ พูดดีมีวิชาเก็บในใจ พูดมากมีแต่ภัยให้ลืมไปอย่าจดจำ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของตำนานความเชื่อสิ่งเร้นลับต่างๆ ทั้งในทิศทางของความบันเทิง สาระความรู้และคติธรรมสอนใจนะครับ ในวันนี้ผมก็มีเรื่องราวของธรรมะข้อคิดคติธรรมสอนใจ มาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตนำเสนอหัวข้อเรื่อง คนคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยให้ผ่านทุกปัญหาไปได้ ท่านผู้ฟังครับ มีคนคนเดียวที่อยู่กับเรา คนคนเดียวที่ไม่เคยทิ้งเรา คนคนเดียวที่ไม่เคยถือมีดมาแทงเรา คนคนเดียวที่ไม่คิดจะฆ่าเราให้ตาย คนคนเดียวที่รักเราที่สุด คนคนเดียวที่จะไม่ปล่อยมือเราให้โดดเดี่ยว คนคนเดียวที่เกิดมาพร้อมกับเราและจะตายไปพร้อมกับเรา คนคนนั้นก็คือตัวของเรานี่เองครับ ท่านผู้ฟังครับ ตัวเราเองนี่แหละที่จะช่วยเราในทุกอย่าง ตัวเรานี่เองที่จะพาเราขึ้นสวรรค์หรือลงนรก คนนี้แหละที่จะหวังดีกับเราที่สุด คนนี้แหละที่จะรักเราจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเราจะประสบพบเจอกับอุปสรรคปัญหาใด ก็ขอให้เราเป็นผู้บอกกับตัวเองให้ลุกขึ้นสู้ เพราะคนอื่นนั้นให้ได้ก็เพียงแค่คำปลอบใจ แต่ตัวเราเท่านั้นที่จะให้กำลังใจกับตัวของเราเองได้ดีที่สุด ค่อยๆประคองตัวเองให้ลุกขึ้นช้าๆ แม้จะเจ็บที่สุดก็ต้องเดินหน้า ทุกข์ที่สุดก็ต้องเดินต่อไปครับ ท่านผู้ฟังครับ คนเรานั้นต้องรู้จักที่จะหัดอยู่คนเดียวบ้าง หากเรารู้จักวิธีที่จะอยู่คนเดียวให้เป็น ถึงจะอยู่ตัวคนเดียวก็สบายใจได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ มีเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องหัดอยู่คนเดียวบ้าง ข้อสำคัญประการแรกก็คือ ไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลามักพรากใครหลายๆคน ให้เดินออกจากชีวิตของเราไป ในแบบที่เราเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวกันอยู่เสมอ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ในบางทีความรู้สึกเคว้งคว้างทั้งหลายก็จะก่อตัวขึ้นภายในจิตใจของเราจนทำให้เรารับรู้ได้ถึงความอ่อนแอที่มีอยู่ ดังนั้นการใช้ชีวิตคนเดียวให้เป็นคือเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ที่คนเราทุกคนจะต้องหัดเรียนรู้เอาไว้ เพราะไม่ใช่ว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้จะสามารถคงอยู่ได้ตลอดไป ไม่เว้นแม้แต่ตัวของเราเองด้วยก็ตามครับ อย่างที่สองก็คือการเอาแน่เอานอนไม่ได้กับใจของคนอื่น เพราะใจคนเรานั้นสามารถที่จะเปลี่ยนไปอย่างเอาแน่เอานอนไม่ได้ ในทุกๆวินาทีและเราก็ไม่มีทางที่จะรับรู้ได้เลยว่า เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิต ใครบ้างที่จะยังคงอยู่เคียงข้างกันไปตลอด เราจึงต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างจึงอาจจะมีส่วนช่วยให้สิ่งที่ต้องเผชิญหน้านั้นไม่ใช่เรื่องยากเกินรับมือไหว อย่างที่สามไม่ต้องเป็นภาระหรือสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ในแง่ของความเป็นจริงคือคนเราควรหัดใช้ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเอง หรือรู้จักที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้อย่างเต็มที่เสียก่อนและเมื่อไม่ไหวหรือคิดว่าทำไม่ได้แล้วค่อยหันหน้าไปพึ่งพาความช่วยเหลือจากคนอื่น ซึ่งการที่เราทำเช่นนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกถึงคุณค่าที่มีอยู่ในตัวเองมากยิ่งขึ้น ทั้งยังเป็นการหลีกเลี่ยงที่จะเป็นตัวภาระหรือการสร้างปัญหาให้กับคนรอบข้างลดน้อยลงไปอีกครับ อย่างที่สี่เราสามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้อย่างเต็มที่ การได้ทำอะไรด้วยตัวเองแค่เพียงคนเดียวมักจะทำให้เรารู้สึกได้ถึงความเป็นอิสระ และสามารถใช้ชีวิตในรูปแบบที่เราต้องการได้อย่างเต็มที่และไม่ต้องเป็นห่วงหรือเป็นกังวลว่าใครจะรู้สึกอย่างไร ถือเป็นการสร้างความสุขแบบง่ายๆให้กับตัวเองได้ในอีกหนทางหนึ่งโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเดือดร้อนใครอีกด้วยครับ อย่างที่ห้าการที่เราอยู่คนเดียวนั้นจะทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม ท่านผู้ฟังครับคนเรานั้นจะรู้สึกว่าตัวเองสามารถมีชีวิตอยู่ได้ดีและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นก็ต่อเมื่อได้ก้าวผ่านอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปด้วยตัวเองแค่เพียงลำพัง บางทีการอยู่ตัวคนเดียวหรือใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้จึงอาจไม่ใช่เรื่องที่ดูแย่มากเสมอไป เพราะในบางครั้งบทเรียนทั้งหลายของชีวิตก็อาจจะได้มาจากประสบการณ์เหล่านี้นั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับเมื่อคุณรู้จักวิธีที่จะอยู่คนเดียวให้มีความสุขได้แล้วและนี่ก็คือสิบประโยชน์ที่คาดไม่ถึงเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขครับ ข้อที่หนึ่งคุณจะได้เติมพลัง เราใช้พลังงานของเราค่อนข้างมากเวลาอยู่กับผู้อื่น ทั้งในการรักษามารยาทท่าทางเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุข คอยที่จะคิดหาว่าเขากำลังอยู่ในอารมณ์ไหนการอยู่คนเดียวก็จะช่วยให้สมองของคุณได้พักผ่อนจากการต้องทำงานตลอดเวลาเมื่ออยู่กับคนอื่นครับ ประโยชน์ข้อที่สองคุณจะสะท้อนตัวเองได้บ่อยขึ้น เพราะเรานั้นแทบไม่มีเวลาในแต่ละวันที่จะมานั่งใช้ความคิดพิจารณาถึงตัวเอง การที่เราอยู่คนเดียวก็จะทำให้คุณไม่ต้องมองออกไปข้างนอก ไม่ต้องคอยมาคิดถึงแต่ความคิดและความรู้สึกของคนอื่น เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะมองย้อนเข้ามาในตัวเองครับ ข้อที่สามคุณจะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของตัวเอง เมื่อคุณอยู่กับผู้อื่น คุณจะพยายามคิดถึงเข้าใจอารมณ์คนอื่นตลอดเวลา การอยู่คนเดียวก็จะทำให้คุณเห็นอารมณ์ของตัวเอง คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น ว่าอะไรทำให้คุณเกิดอารมณ์ต่างๆกัน เช่น มีความสุข เศร้า หรือโกรธ เราก็จะสัมผัสความรู้สึกเหล่านี้ได้ดีขึ้น และสามารถที่จะระงับลงได้ทันท่วงที ข้อสี่ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ในเวลาที่เราอยู่กันเป็นกลุ่มนั้น เราก็มักจะเลือกทางสายกลางที่ทำให้ทุกคนโอเคมากที่สุด แต่ในบางทีสิ่งที่คนส่วนใหญ่พอใจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ห้า คุณจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะส่วนใหญ่การอยู่กับคนอื่นจะดึงสมาธิของคุณออกจากงานที่คุณกำลังทำ ลองสังเกตดูครับ เวลาที่คุณมีประสิทธิภาพสูง ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเวลาที่คุณอยู่คนเดียว นั่นก็เป็นเพราะว่าเรามีสิ่งรบกวนจากการทำงานน้อยลงนั่นเองครับ ข้อหก คุณจะมีความสุขในความสัมพันธ์มากขึ้น ในเวลาที่คุณอยู่คนเดียวก็จะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าและชื่นชมตัวเอง ซึ่งก็จะทำให้คุณเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์กับคนที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นเลย ข้อที่เจ็ด คุณจะเป็นอิสระมากขึ้น คุณจะมั่นใจในความสามารถที่อยู่กับตัวเอง และคุณจะไม่รู้สึกกังวลว่าคุณจะไม่มีใครอยู่ด้วยอีกต่อไปครับ ข้อที่แปด คุณจะไม่ต้องพยายามทำให้คนอื่นมีความสุขตลอดเวลา เมื่อคุณอยู่คนเดียว คนที่คุณต้องเป็นห่วงก็คือตัวเอง คุณจะสามารถทำในสิ่งที่ตัวคุณมีความสุข ถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่ชอบก็ตาม ข้อที่เก้า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องขอโทษกับอะไร ท่านผู้ฟังครับ บ่อยครั้งที่เราต้องเอ่ยคำขอโทษจากการทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น เมื่อคุณอยู่คนเดียว คุณก็ไม่จำเป็นต้องพิจารณาทุกคำที่ออกจากปากคุณ หรือต้องคอยระวังการกระทำ เพราะต้องคอยแคร์ว่าคนรอบข้างจะรู้สึกอย่างไร ข้อที่สิบ คุณจะหยุดมองหาการยอมรับ เรามักจะต้องอาศัยการยอมรับ การเห็นด้วยจากคนรอบข้าง ก่อนที่เราจะเริ่มต้นลงมือทำอะไร แต่เมื่อคุณอยู่กับตัวเองได้ คุณก็จะเรียนรู้ที่จะเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง และตัดสินใจโดยปราศจากความคิดเห็นของคนอื่น ท่านผู้ฟังครับ เริ่มจากวันนี้ลองปิดมือถือ นั่งอยู่เงียบๆกับตัวเอง สักสิบนาทีดูนะครับ คอยสังเกตร่างกายและจิตใจของตัวเอง แล้วคุณก็จะได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่สำคัญจริงๆสำหรับคุณครับ ขอให้ท่านผู้ฟังพิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และอีกเช่นเคยก่อนที่เราจะจากกันไปนั้น ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้หลักการในการดำเนินชีวิตข้อคิดคติธรรมเตือนใจ มานำเสนอท่านผู้ฟังส่งท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้กับหัวข้อเรื่องพูดให้น้อยคิดให้มาก เพราะคนฟังจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีกว่าคนพูด ท่านผู้ฟังครับ มีคำกล่าวที่ว่าใช้ความคิดให้มากใช้ปากให้น้อย แต่มีน้อยคนนักที่จะทำได้ คำว่าคิดก่อนพูดและลงมือทำให้มากกว่าคำพูดเป็นคำที่เราได้ยินกันมานานแต่น้อยคนที่จะทำตามได้ ไม่ใช่เพราะเป็นเรื่องที่ทำยากหรือลำบากแต่คนเรานั้นมักจะถนัดที่จะพูดมากกว่าโดยหารู้ไม่ว่าการพูดให้น้อยคิดให้มากทำให้เยอะเป็นหนทางที่ดีกว่าเยอะ ธรรมชาติได้สร้างให้เรามีสองหูและหนึ่งปาก ก็เพื่อที่จะให้ฟังมากกว่าพูดแต่คนส่วนใหญ่กลับทำตรงกันข้ามคือเอาแต่พูดมากและไม่ยอมที่จะฟังใครเลยบางคนพูดเยอะพูดไปแล้วก็ทำไม่ได้อย่างที่พูดหรือมัวแต่พูดจนลืมที่จะฟังเพราะเมื่อพูดมากสมาธิก็จะลดน้อยลง และเมื่อไม่มีสมาธิโอกาสในการที่จะขาดสติสัมปชัญญะก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วหรือถ้าหากจะพูดมากก็ควรที่จะพูดแต่เรื่องที่ดีที่จะนำประโยชน์มาให้ตนเองจะดีกว่าอย่าเอาแต่พูดเพราะอารมณ์ทางที่ดีหันมาฝึกตัวเองให้เป็นคนพูดน้อยลง และรับฟังให้มากขึ้นจะดีกว่าครับ เพราะการฟังทำให้มีสติมีสมาธิกับเรื่องที่ฟัง คนเราจึงควรฟังให้มากกว่าพูดเพราะถ้ามัวแต่พูดก็หมดโอกาสที่จะฟัง อย่าลืมว่าการฟังสร้างความสำเร็จได้ดีกว่าการพูด และคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่แล้วก็จะฟังมากกว่าพูดเพราะการฟังทำให้เกิดความคิดและปัญญาสามารถนำเรื่องที่ฟังไปต่อยอดได้หลากหลายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักที่จะพูดให้น้อยและควรที่จะคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกไปครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อหลักการดำเนินชีวิตทั้งต่อตนเองและคนรอบข้างนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ